สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ได้มีเจ้า นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ฝาแดงครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ หรือปี สองห้าสามเจ็ด นะครับ คันนี้ภาษีเต็มแอร์เย็นนะครับ มีคอกแล้วนะครับ พร้อมใช้งานครับ คันนี้ครับ เดี๋ยวพาบนดูรอบคันนะครับ ครับ สีสันผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ปิ๊งรอบคันนะครับ ครับ ท่านไหนกำลังมองหาใช้งานคันนี้คุ้มเลยครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ครับ พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเพียงท้ายไม่หอนนะครับคันนี้ครับ ทางไกลสบายสบายเข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันแล้ว พาชมภายในครับ พาชมภายในแล้วสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ มา ภายในก็สะอาดสะอ้านดีนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ คอนโซลก็สวยงามครับ เบาะ ก็น่านั่งน่าขับนะครับ ไม่ขาดนะครับ เบาะนี่ซ่อมให้ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับน่านั่งน่าขับนะครับแอร์เย็นฉ่ำครับ เจ้าของดูแลดีนะครับนะเดี๋ยวพาชมด้านขวา แล้วสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ คันไหนกำลังมองหาใช้งานคันนี้คุ้มนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ ภายในสะอาดทั้งสองฝั่งนะครับ เบาะหน้านั่งหน้าขับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เข้าไร่เข้าสวนวิ่งไกลได้นะครับ เลขไมล์สองแสนสามหมื่นโลนะครับ อ่าเครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นนะครับ ติดครับ เปิดครับ เปิดแอร์ทิ้งไว้เลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามนะเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ เออ เครื่องเดินนิ่งๆเลยทางไกลสบายๆครับคันนี้ครับ นิสสัน บี ดี สองห้าฝาแดงจะได้เปรียบตรงไม่มี timing นะครับ เป็นระบบ Direct Injection ครับ ไม่ต้องเผาหัวนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเย็นๆสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไม่จุกจิกนะครับคันนี้ครับอ่าแถมยังประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อืม ครับกับเจ้านิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับอ่านี่มีข้อพร้อมใช้งานภาษีเต็มแอร์เย็นฉ่ำนะครับ อ่า พร้อมบรรทุกนะครับท่านไหนกำลังมองหาใช้งานคันนี้สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ อ่ารถอยู่สันทรายเชียงใหม่นะครับต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ พร้อมใช้งานเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ครับ เดี๋ยวจบรีวิวผมจะพาไปขับทดสอบนะครับ ครับ สวัสดีครับ